อือ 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 อืออือใส่ละอือ อือเดี๋ยวก็แน่มันเบ่งออกเองอือ อือ อือคือภาษามันดึงเนี่ย อือ อุ้ยออกแล้ว หาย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  ได้โตแม่ได้โตแม่ ออกยามคืนมันสิมาเป็นตัวแม่อยู่ดอก